ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้ ผมจะพาเพื่อนๆไปวิเคราะห์ข้อแตกต่างระหว่าง All New Yamaha Exciter 155 VVA ปี 2021 กับ Honda Sonic 150R ใหม่ ที่กำลังทำตลาดอยู่ที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับ Honda Sonic 150R เปิดตัวครั้งแรกที่ประเทศอินโดนีเซียช่วงปี 2015 ซึ่งในปัจจุบันมีอยู่ 3 สีด้วยกันนะครับ ก็คือ สี New Energetic Red สี New Activo Black สี New Agasso Matte Black แล้วก็สีสุดท้ายนะครับก็คือสี Honda Racing Red ที่ประเทศอินโดนีเซียเปิดราคาอยู่ที่ 23,680,000 รูเปีย หรือว่าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 54,000 บาท โดย Honda Sonic 150R มีความแตกต่างจาก Yamaha Exciter ดังต่อไปนี้นะครับ ข้อแรก Honda Sonic จะไม่มีไฟ Daytime Running Light มาให้ แต่ว่า Yamaha Exciter มีไฟ Daytime Running Light แบบคู่มาให้ ไฟเลี้ยวด้านหน้าซ้ายขวา ทั้ง Yamaha Exciter แล้วก็ Honda Sonic จะเป็นหลอดไฟธรรมดาไม่ใช่ LED ส่วนไฟหน้าทั้งคู่เป็นแบบ LED Sonic จะมีไฟสูงต่ำอยู่ในโคมเดียวกัน แต่ว่า Exciter จะแยกส่วนกันบนล่าง ส่วนไฟท้ายก็เช่นเดียวกันนะครับ Exciter เป็นไฟท้ายแบบ LED ส่วน Honda Sonic มีไฟท้ายแล้วก็ไฟเลี้ยวซ้ายขวาเป็นแบบหลอดไส้ธรรมดา ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ Exciter จะมีขนาดอยู่ที่ 155.09 cc SOHC 4 วาล์ว VVA 17.7 แรงม้า 14.4 นิวตันเมตร 6 เกียร์มีslipper clutch ประหยัดน้ำมัน 50 กิโลเมตรต่อลิตร ถังน้ำมันจุ 5.4 ลิตร หนัก 121 กิโลกรัม ไม่มี ABS ในตัวท็อป มีความจุน้ำมันเครื่อง 1.1 ลิตร แล้วก็top speed ที่ทำได้ 155 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วน Honda Sonic 150R มีปริมาตรจริงอยู่ที่ 149.16 cc Double Overhead Camshaft 4 วาล์ว 16.4 แรงม้า 13.5 นิวตันเมตร มี 6 เกียร์ไม่มีslipper clutch ประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 45.35 กิโลเมตรต่อลิตร ถังน้ำมันจุ 4 ลิตร หนัก 114 กิโลกรัม ไม่มี ABS top speed อยู่ที่ 124 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในส่วนล้อหน้านะครับ Sonic มีจานเบรกหน้าที่ใหญ่มาก มีขนาดเท่ากับ CBR 150R มีขนาดที่ 276 มิลลิเมตร ส่วน Exciter มีขนาดจานเบรกหน้าที่เล็กมากนะครับ อยู่ที่ 245 มิลลิเมตร มีปั๊มเบรกหน้าเป็นแบบลูกสูบเดี่ยวทั้งคู่นะครับ ในส่วนของล้อแม็ก ทั้งคู่แม็ก 17 นิ้ว ยางหน้า Sonic มีขนาด 70/90 ขอบ 17 ส่วน Exciter มีขนาดหน้ายางที่กว้างกว่านะครับ อยู่ที่ 90/80 ขอบ 17 นิ้ว ส่วนจานดิสเบรกหลังนะครับ Sonic ก็ใหญ่กว่าเช่นกัน มีขนาดอยู่ที่ 220 มิลลิเมตร ขณะที่ Exciter มีขนาดจานเบรกหลังที่เล็กกว่านะครับ อยู่ที่ 203 มิลลิเมตรเท่านั้น ขนาดของยางนะครับ Sonic มีขนาดยางอยู่ที่ 80/90 ขอบ 17 นิ้ว ขณะที่ Exciter มียางหลังที่ใหญ่กว่านะครับ อยู่ที่ 120/70 ขอบ 17 นิ้ว เรือนไมล์ทั้ง 2 รุ่นเป็นแบบ LCD ทั้งคู่ มีตัวเลขบอกเกียร์ มีวัดรอบ มีเกจ์น้ำมัน ถือว่าครบครันแล้วก็สวยไปคนละแบบนะครับ ในลำดับต่อไปนะครับ มาดูมิติตัวรถกันบ้าง Honda Sonic 150R มีขนาดเบาะอยู่ที่ 762 มิลลิเมตร ขณะที่ Exciter มีขนาดเบาะที่สูงกว่านะครับ อยู่ที่ 795 มิลลิเมตร ในส่วนของท้องใต้เครื่องนะครับ Sonic สูงแค่ 140 มิลลิเมตร แต่ Exciter สูงกว่านะครับ อยู่ที่ 150 มิลลิเมตร ส่วนความสูงของตัวรถนะครับ Honda Sonic สูงแค่ 977 มิลลิเมตร ส่วน Exciter สูงกว่านะครับ อยู่ที่ 1,085 มิลลิเมตร ต่อไปนะครับ ในส่วนของความยาว Honda Sonic ยาวแค่ 1,941 มิลลิเมตร แต่ Exciter ยาวกว่านะครับ อยู่ที่ 1,975 มิลลิเมตร ในส่วนของความกว้างของตัวรถนะครับ Honda Sonic กว้าง 669 มิลลิเมตร Exciter จะแคบกว่านะครับ อยู่ที่ 665 มิลลิเมตร ก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการพาไปชมข้อเปรียบเทียบและข้อแตกต่างระหว่าง Honda Sonic 150R ที่ประเทศอินโดนีเซีย แล้วก็ Exciter 155 VVA ที่ประเทศไทย หากเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับ ฝากกดติดตามแล้วก็สั่นกระดิ่งให้กับช่อง sompongke STORY ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ